ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมชัย เอ เค Channel วันนี้ผมมาเล่นเกม Minecraft นะครับเราจะจุดพลุกัน โอเคครับตอนนี้กำลังเข้า เดี๋ยวทำอันนี้ก่อนนะครับ รอแป๊บนะครับคุณ ภาพดำหน่อยนะครับตอนนี้ มีสัตว์เลี้ยงมันแบบแบบนี้นะครับมันแบบจุดพลุหรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกัน ผมก็น่าจะเล่นครั้งนี้แหละไม่มากนะครับ ดูกันนะครับดูดูคนอื่นเล่น โดด โอ้โหแหลกมากเลย คุณผู้ชมว่าแหลกไหม ดูดิ โดดโดด นี่นะครับเกิดแล้ว มาแล้วครับแบบนี้ แบบชีวิตรอดนะครับเหมือนเล่นฟุตบอล แบบฟุตบอลนี่แหละครับ สีน้ำเงินสีแดง เจอกัน เข้าไปแล้ว แบบนี้ลงมอสเอานะครับเพราะว่าที่จริงไม่มี ฟุตบอลไม่มีครับแต่ลงมอส แต่วันนี้เล่นไม่นานนะครับวันนี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ วันนี้เล่นสิบสามนาทีแล้วกัน สิบนาทีก็พอนะครับ เริ่มใหม่นะครับเมื่อกี้เข้า แดงว่าไง น้ำเงินยิงนิ่งๆครับแดงก็ส่งมาแดงยิงไป เหมือนผมเป็นกรรมการนะครับ ส่งมายิงนิ่งๆนั่งเป็นเหมือนผมเป็นโกนะครับ รอยิงเฉยๆเรียบร้อยครับออก หมดเวลา ออกดิ ออกนะครับไม่ใช่หมดขอไปนะครับไม่ใช่หมดนะครับส่งมาแล้วลูกนี้ยังไง ส่งคืนกลับไป เป็นผลผมเป็นกรรมการนะครับ ส่งบอล สีแดง เฮ้ยเข้าเรียบร้อยครับอืม เล็กหน่อยนะเล็กหน่อย ปิดเสียงเชียร์บอลแล้วกันนะครับ ก็วิ่งวิ่งส่งไป ผมก็ส่งมา วิ่งส่งไป ผมก็วิ่งอยู่นะครับตอนนี้เรียบร้อยครับเข้าอีกแล้ว สีแดงหน้ายิงสีมือเข้านะครับ เข้าอีกแล้ว สีแดงเต็งเกินนะครับทุกคน แต่ตอนนี้นะครับดึกแล้วนะทุกคนก็เดี๋ยวต้องเตรียมตัวนอนกันได้แล้วนะครับ เข้าไหม ไม่เข้าครับ สีน้ำเงินพยายามตามนะครับมาสีแดงสีแดงนี้ว่าไง แดงครับส่งไป ส่งน้ำเงินโต้กลับออกไม่ออกไม่มีเขตออกเนี่ย เรียบร้อยครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe แชร์ให้ช่องพี่ด้วยนะครับ บ๊ายบาย